You're my masterpiece. Oh yeah. You're my masterpiece.
อ๋อคือที่ที่มาถึงก่อนนี่คือมาถ่ายรูปใช่ไหม
เอ้า
โค้ช
มาถึงไม่ไม่เรียกอ่ะ
มานานสุดๆคือเขายืนรอกันนานแล้วเมื่อกี้แบบรออยู่คนเดียวถ่ายหกคนไม่เคยจะมีหรอก
ถ่ายเลยเอาไปไหนวันนี้อ่ะ
ก็จะไป ติดกันไง
ติดอะไรติดอะไร
ติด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 
มีรัวๆนะเป็นติดรัวๆนะยังไง
เราก็จะไปติดด้วยบัตร Mangmoom EMV ไง
เฮ้ยมันควรจะเป็นที่ไหนวันนี้
อ่ะงั้น Gen Z อย่างเราไม่พลาดแน่นอนคือทรงวาด
เอ้ยดูดีนะ
เราไปติดที่ติดที่
ไปติดกัน
ไปเซฟฟี่เนาะเซฟฟี่หกคนเนาะติดไปหกคนนะถือว่าห้าคน
ปกติเลยคาเฟ่ตลกตลก ไม่ซีแต่
เออตัวตัวตัว อ้าวอ้าวเฮ้ยจะนำเทรนเลยเนี่ยลืมเติมตังค์ได้ไงอ่ะ
ต้องเติมตังค์ด้วยเหรอ
เติมไปไปหาตู้กันตู้ยังไง
ตู้อยู่นั่นไงข้างหน้า
ไม่ต้องแล้ว สองพันยี่สิบห้า แล้วเขาเติมตังค์ผ่านแอปมือถือเป๋าตังค์ได้แล้วเว้ย
จริงเหรอ
แค่อย่างนี้หยิบบัตรขึ้นมา เปิดด้านหลังเห็น คิว อาร์ ป่ะใช้ธนาคารอะไรก็ได้สแกน คิว อาร์ หลังบัตร แค่นี้
มาลอง
ก็ได้แล้ว
เฮ้ย
เจ๋งนะ
ไม่แต่ว่ามันเติมเองได้ด้วยนะจากบัญชีธนาคาร Krungthai ที่ผูกในเป๋าตังเปแล้วก็ยอดเงินอะไรเงี้ยเช็คในแอปได้เลยเนี่ยมันสะดวกมากเลย
โอนแล้วโอนแล้วเออปึ้งนี่เติมแล้วสองร้อยเมื่อกี้ดูดู
ไปแล้วเนี่ย
เอ๊ะ
เจอกัน
ติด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 
บ๊ายบาย
โอนให้ด้วยนะ
อ้าว
เอ้ย
ใช่
ขอเติมก่อนขอเติมก่อนขอเติมก่อน
เติมมาเองด้วยรอบหน้าเห็นปะ
เออพี่แล้วบัตรเนี่ยมันใช้ติดได้ทุกที่จริงปะ
จริงได้ทุกที่จริงอยากกินอะไร
จริง
อยากกินมัทฉะ
เอาดีเอาดี
อยากกินนม
ลูกชิ้นได้ปะ
ถ้าเป็นร้านได้หมดเลย
เฮ้ย
ใช่ลองไปดูอยากไปแล้ว
เฮ้ยถึงแล้วไปกันไปกัน
ถึงที่หมายแล้วนะครับก็
สุดยอดถ่ายรูปกันไหม
ได้ซึ่งตัวนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คเหมือนกันเป็นจุดเช็คอินเลย
สวยนะ
เออจำได้
หนึ่งสอง
Running, running, running just as fast as I can.
พอแล้วได้แล้ว
รอแล้วว่าอยู่น้ำคาเฟ่ไง
เออไปไหม
แต่ใครจ่ายอ่ะ
พี่เลดิ
หรือคิดไงตัวเองจะไปคาเฟ่บอกไงว่า
ทุกคนมีบัตร Mangmoom ไงจ่ายเองได้
ก็ใช่แล้วจะใช้บัตรใครแต่ละ
ไม่ก็ใช้เนี่ย
หกใบ
โอเคโอเคทุกคนไม่ต้องเถียงกันคือพี่มี mission เดี๋ยวเราจะไปเล่น mission ติดท่าไหนไม่มีติดก็คือเดี๋ยวเราจะแบ่งกรุ๊ปนะเป็น TUTOR SAM พีหนึ่งกรุ๊ปและพาย LEON BEN หนึ่งกรุ๊ป
ชนะแน่เราชนะแน่เราชนะแน่
จากนั้นเราไปโพสท่าใช้บัตรติดทีมไหนครีเอทีฟที่สุดจะเป็นผู้ชนะทีมไหนแพ้จะต้องเลี้ยง ทีมที่ชนะ
เออ มาครับโอเคพร้อม
ไหม
พร้อมครับไปไปไปกันไปดิไปไปไหนข้างไหนข้างไหนไปดิไปไปไหนไปไหน
เฮ้ยทรงวาดนี่มันแบบว่าเป็นโซนคนเฟี้ยวอ่ะ
ใช่ไหม
แบบดูแนวการแต่งตัวแต่ละคนสไตล์มันแบบว่าแอบเป็น
เป็น
category หนึ่งโดยเฉพาะเลยก็ว่าได้
รู้สึกว่ามันเหมือนแบบย่านย่านหนึ่งที่แบบ
มีแต่คนวินเทจอ่ะ
เออ
แบบเฮ้ยสีผม
ใช่ไหม
สไตล์แต่งตัวแบบลุย
นี่รู้สึกว่ามันต่างจากวินเทจที่อื่นอ่ะ ไม่รู้ว่าทำไม
ใช่ใช่ต่างมาก
แต่แต่ก็ไม่รู้นะว่าแบบว่าทำไมเกิดอะไรขึ้น ชอบนะ มันมีมันมีกลิ่นความเก่า
เครื่องเทศเนาะ
กลิ่นจีนๆนิดนึงวินเทจอะไรเงี้ย
แต่ก็มีกลิ่นความยุโรป
ใช่ เพราะว่าเขาเริ่มเอาร้านที่ตกแต่งแบบสไตล์ใหม่ๆอะไรเงี้ยสไตล์
เดี๋ยวเรากำลังจะเดินผ่านร้านเค้กร้านหนึ่งที่เป็นเค้ก homemade อยากให้ดูมาแล้วแซมจะอึ้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น่ากินมาก พวกผมเดินกันมาเหนื่อยมากๆ แล้วก็อยากอยากรู้ว่าไหนส่วนผสมเป็นไงบ้างครับ
โอเคค่ะ ตัวแนะนำของทางร้านก็จะมีโซเลทรงวาดนะคะ จะเป็นหนังเก๊กฮวยซึ่งจะสอดไส้เก๊กฮวยมูสมะม่วงและสับปะรด complete แล้วก็จะมี lime chiffon อยู่ด้านล่าง แล้วก็จะจบด้วยเยลลี่เก๊กฮวยอยู่ข้างบนค่ะ
อันนี้อันนี้น่ากินมากเลยครับ อันนี้คือ
ใช่ค่ะเป็นแคลตนองก็คือจะเป็น dark chocolate mousse อยู่ด้านนอก สอดไส้ด้วย sponge cake คัสตาร์ดช็อกโกแลตครีม
ผมชอบอันนี้ครับอันนี้คือ
mille-feuille ค่ะก็จะเป็น puff pastry ซึ่งเอาไป caramelize กับน้ำตาลนิดนึง จะสอดไส้ด้วยครีมเฮเซลนัท
ครับ ได้เลยครับ เอาอันนี้อันนี้อย่างละ
โอ้โห
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับเราแคชเชียร์เลยไหมครับ ได้เลย
ค่ะเชิญด้านนี้
เรามาติดติดดีกว่า
จ่ายด้วยบัตรนะครับ
ได้เลยค่ะ
อุ้ยอุ้ยเราต้องทำ mission ด้วยนี่นะ
อ่า mission
ใช่
ได้ ผมขออนุญาตถ่ายรูปสักสามแชร์
ได้
แล้วเดี๋ยวผมจะจ่ายเงินพี่ครับ
ได้
ได้เลยครับมา
ใครอยากเริ่มอ่ะพี่เริ่มก่อนมามาเฮ้ยโอ้โห
คิดไหมคิดคิดเยอะ
เออเออเออ
ทีมนี้ไม่มีแพ้แน่นอนเพราะว่า
เพราะว่าติดท่าไหนก็ไม่มีติดเพราะบัตร Mangmoom EMV
ติดครบ ห้าพัน บาทต่อเดือนได้ไปเลย cashback สองร้อย บาทครับ
สำหรับเพียง เก้าสิบสอง บาทนะครับผม ผ่านแอปเป๋าตังส่งตรงถึงบ้านคุณเลยครับ
เยี่ยไหนเอาเลย เอา pandan waffle เลยครับเป็นแล้วก็มัทฉะไทยหวานสูงครับที่หนึ่ง
แล้ว
ไก่ป๊อปไก่ป๊อปที่หนึ่งไม่เข้าเลยเอา
เอาชาไทยสองครับ
ครับแค่นั้นครับเอ้ยถ่ายรูปเนาะได้ มันแต่งแล้วมันอะไรมันเลิศ
ขอวิดีโอหน่อย
อันนี้คือติดอะไรครับคุณพาย
ติดท่าไหนไม่มีติดครับ
เฮ้ย
ด้วยบัตร Mangmoom EMV นี่เลยนี่อ่ะลองโชว์ไป
อ่ะติปจ่ายครบ ห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับ รับ cashback ไปเลยครับ สองร้อย บาทครับ
ค่าสมัครแค่ เก้าสิบสอง บาท ผ่านแอปเป๋าตังส่งตรงถึงบ้านครับผม
เป็นยังไงบ้างไปถ่ายมาคิดว่าตัวเองจะชนะกันบ้าง
เอางี้ผมพูดผมพูดตรงนี้เลยสามคนนี้เจ๋งมากแล้วสู้พงผมได้หรือเปล่าพวกเราติด
ฝั่งนั้นเจ๋งฝั่งนี้แจ๋ว
ผมว่าทีมผมชนะเพราะว่าผมคิดท่าโพสให้เป็นไปแล้ว
ยังไงทีมผมก็ชนะผมไม่มีทางแพ้อีก
รอดูรอดู
อุ้ยของเบนขอชิ้นนึง
อันไหนคุณจะกินอันไหน
อ่ะใครชนะกินอันนี้เอาไหมล่ะ
เอาไหม
ได้แล้วใครแพ้ห้ามกินเลยนะ
ได้
เลยนะ
มาผมพร้อมเลย
โอเคและจากผลโหวตประชามติทีมที่ชนะก็คือ
ปั๊ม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 
ทีม
ปั๊มปั๊ม
พายเลออนแล้วก็เบนค่ะ
โอ้โหใช้ใช้ในการตัดสิน
ชึบชึบ
ประชามติประชามติ
ชึบให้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 แก้วเดียว
โอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอีกทีมหนึ่งเรายังมีอีกเกมหนึ่งไว้แก้ตัวแต่ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมต่อไป
ครับ
รางวัลของผู้ชนะในรอบนี้ก็คือสามารถสั่งให้ผู้แพ้ทำท่าอะไรก็ได้
ผมได้อยู่แล้วผม
ได้ว่าไง
ให้ทุกคนทำหน้าหน้าเกลียดที่สุด
จนกว่าพวกพายจะบอกว่ามันน่าเกลียด
โอเค
อ่ะเริ่มที่ใคร
ติวเตอร์เลยน่าเกลียดจนกว่าผมจะบอกว่ามันน่าเกลียดนะโอ้โหอันนี้ร็อกเกอร์เวอร์
ถือว่าผ่านไหม
ผ่านได้
เดี๋ยวไปเน้นคนสุดท้าย
อ่ะดูแซม
หนึ่งสองสามปึ้งอ่ะให้ให้
ได้ได้
อันนี้ระดับกลางเนาะคิดยังคิดได้ยัง
อ่ะได้อยู่เลย
มาหนึ่งสองปึ้งโอ้โหนี่นะโอ้โหผมให้โอเคผมให้เลยมาก
โอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมต่อไป
มาครับ
โอเค
มีบอกรางวัลเลยไหมหรือว่ายังไงครับ
มีคือใครเล่นเกมนี้ชนะพี่ๆจะเติมเงินเข้าบัตรแมงมุมให้คนละสามพันบาท
มาเตรียมมามามา
เดี๋ยวเราจะมาทายชื่อสถานีของ เอ็ม อาร์ ที กันด้วยการที่พี่เนี่ยจะใบ้จากแลนด์มาร์คว่าถ้าเราอยากไปที่นี่เราต้องลงสถานีไหน
โอเค
โอเคถ้าใครพร้อมตอบใช่ปะเอามือจับที่หูแล้วพี่ให้คิวสาม สอง หนึ่งใครยกไวสุดคนนั้นจะได้ตอบถ้าฝั่งไหนตอบผิดอีกฝั่งนึงจะมีสิทธิ์ตอบนะคะพร้อมนะโจทย์แรกค่ะป้ายไอวานาแบงคอกสาม สอง หนึ่ง
เฮ้ย
มั่ววัดมังกรครับ
ถูกต้องค่ะ
มั่วอะไรนี่เพื่อนผมเฮ้ยไงล่ะ
รู้จักปะน่ะ
วัดมังกรไงเพจเรามาจาก
วัดมังกร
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 เอ้า
อ่ะข้อต่อไปพร้อมไหม
ครับ
สวนจตุจักรพร้อมนะ
เฮ้ย
สาม สอง หนึ่ง
นี่คนนี้ยก
แซมแซม
ก็จะตุจักรไง
พูดแล้วต้องโยนมาโยนมาฝั่งนี้เลย
ฝั่งนู้นค่ะชื่อสถานีอะไรคะ
กำแพงเพชรครับ
ถูกต้องค่ะ
เห็นไหมล่ะ
คือจริงๆอ่ะคำตอบข้อนี้ตอบได้สองสถานีคือสวนจตุจักรกับกำแพงเพชร
งั้นผมขอหนึ่งคะแนนได้ไหม
ว่าสวน
โมคะไหมครับ
ไม่
ไม่โมคะ
ตอบไม่ครบไง
ไม่มีสถานีจตุจักรไง
มันต้องเป็นสวนจตุจักรถ้าแซมตอบว่าสวนจตุจักรพี่ให้เลยพอเมื่อกี้แต่ว่าตอบไม่ครบมันมันมันยังมีโอกาสอยู่มันยังมีโอกาสอยู่อีกทีนึงมา
อีกอีกกี่ข้อครับสามข้อถ้าสามข้อได้ แต่ว่าถ้าสองข้อ
เออมันมีโอกาสชนะอยู่มาพร้อมพร้อมนะเอามือจับหูข้อต่อไปสวนเบญจกิติค่ะ
เฮ้ยรอจะรอคิว เฮ้ยผมรู้อ่ะ
ช่วยช่วย
ผมรู้เหมือนกัน
พร้อมสามสองหนึ่ง เล เลยกก่อน
สถานีศูนย์ประชุมสิริกิติ์แห่งชาติ
ผิดค่ะอ่ะฝั่งนี้ได้โอกาสตอบคุณตอบว่าอะไรคะ
เอ็ม อาร์ ที ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
เครื่องแห่งชาติอ่ะ
เพื่อนผมเพิ่งเคยออกกล้อง
แห่งชาติสิริกิติ์
ใช่ใช่มันความรู้สึกแบบจะจะชนะ
อีกทีนึงค่ะ
เอ็ม อาร์ ที ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ
เฮ้ย
และเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
บอกแล้วแมวผมมา
เราเก่งอย่าพูดนะเราอะ
ได้ต่อเกือบแล้วนะ
ผมวนอยู่แค่เพชรบุรีอยู่แค่นั้นอ่ะ
อ่ะข้อต่อไปเอามือจับหูทุกคนทรงวาดค่ะ พร้อมนะสามสองหนึ่ง พีพีค่ะพีตอบว่า
เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรครับ
ถูกต้องค่ะ อ่ะข้อตัดสินนะใครชนะข้อนี้คือชนะเลยนะไป อโศกและเดินไป Terminal Twenty One ลง เอ็ม อาร์ ที อะไร
โอเค
พร้อมนะสามสองหนึ่ง อ่ะพีเตอร์ ตอบว่า
สุขุมวิทครับ
สุขุมวิทนะเป็นคำตอบสุดท้ายไหม
ครับผม
และเป็นคำตอบที่
อยู่กับผม
ถูกต้องค่ะ
มันใกล้เพชรบุรีไงนี่ผมเลยตอบได้มันใกล้เพชรบุรี
จริง
ไม่เป็นไรเราอิ่มแล้ว
ไม่ไม่เป็นไรผมมีกันอยู่เก้าพันเดี๋ยวผมแบ่งผมติ๊กให้
เก้าพันเลยเหรอ
อ้าวคนละสามคนละสามพันได้คนละสาม
พี่เหรอ
อืมไม่ตั้งใจเล่นเหรอเมื่อกี้
นึกว่าผมแบ่งผมแบ่งให้
เออมันคนละสามพัน
ผมตีให้อ่ะเอาไปน้องแค่ของผมตีได้ขาดทุนด้วยผมให้เลยเติมเงินไปสองร้อย
ทุกที่ที่เราเล่นไปนะครับเป็นสถานที่จุดเช็คอินย่านฮิตแล้วก็จุดช้อปปิ้งสุดปังสุด
ทุกที่ที่เราไปสามารถเดินทางได้ด้วย เอ็ม อาร์ ที นะครับ
แค่มีบัตร Mangmoom EMV ก็เติมเงินง่ายใช้ได้ทุกวัน
บัตรเดียวติดท่าไหนไม่มีติด Mangmoom EMV ช็อปง่ายๆ ฟินๆ
ไปไหนไม่อ่อมเติมเงินบูธง่ายๆผ่านแอปเป๋าตังครับ
ที่สะดวกใช้ง่าย gen ไหนก็ชอบ
สมัครง่ายๆเพียงแค่เก้าสิบสองบาทรอรับที่บ้านได้เลย
ไปไปติดกัน
Let's go.